ถึงจะมาช้าก็ทำนะคะ ณ โรงพยาบาล
อาการเพื่อนหนูเป็นอย่างไรคะคุณหมอ
หมออาการของคนไข้ดีขึ้นแล้ว สามารถกลับบ้านได้
เย่
แต่
แต่อะไรคะคุณหมอ
ผลตรวจออกมาแล้วคนไข้ได้ตั้งครรภ์
ฮ่าหา
ขอให้โชคดีกับการตั้งครรภ์นะ
ที่ผู้ชายทั้งสี่นั่นทำผมตั้งครรภ์
โอเคเดี๋ยว ฉันกับข้าวฟ่างตอนกลับบ้านไปจะถือปืนลูกซอง
ไหนปืน
ไอเดียโชว์ให้เลนดูก่อน
มันอยู่กับเธอ
เออลืม
หมอมาคิดเงินที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ
ค่าหมอ เดี๋ยวช่วยแบก
เออจ้า กี่บาทหรอ
300,000 บาทค่ะ
จ่ายไหวเปล่าถ้าไม่ไหวเดี๋ยวช่วยออกให้
ไหวจ้าเจ้ backslash backslash จ่าย backslash backslash
กว่าจะถึงบ้าน
พวกพี่สองคนเตรียมปืนยัง
พี่ว่าพี่จะไปคนเดียวดีกว่าเดี๋ยวให้ไอเดียอยู่กับหนู
backslash backslash คุยอะไรก็ไม่รู้คิดเปิดไทย backslash backslash
ไปเตะการขอผู้ชายก่อน
ไปดีมาดี
สงสัยไหมว่าตอนกลับบ้านพวกผู้ชายก็ไม่อยู่ปกติผู้ชายชอบอยู่ตรงนี้สงสัยเข้าห้องครัวแม่ก็อยู่ในห้องนอน
สงสัยเหมือนกัน
Lon lup tuk thai.
คืนนี้มึงรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วเกิดอะไรขึ้นอะเจ ขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่ผมสัญญา
มึงรู้ไหมว่าเมียมึงอะตั้งครรภ์
แปลว่าพวกเราจะได้เป็นพ่อคนแล้ว
3 คนข้างล่างทำไมให้เขานอนข้างล่าง
นอนไปเถอะอย่าบ่นนอนจนกว่ากูจะได้เข้าโรงพยาบาลอีกรอบ
โหไหราย